มื้อนี้สิมาเฮ็ดอัน แปลงผัก แปลงผัก กระเบื้องเศษของเฮา เฮาก็จะมาเฮ็ดให้เกิดประโยชน์ เสร็จเรียบร้อย แปลงแปลงผักเสร็จเรียบร้อย มื้อนี้อั่นเฮ็ดแปลงผักใหม่ ได้กระเบื้องอัน เศษมาก็เลย มาตัด ตัดเป็นแปลงผัก หญ้าจั่งบ่หลาย แล้วก็สิเกลี่ย เอาดินมาใส่
ติดตามตอนต่อไปนะคะว่ามันสิงามว่ามันสิออกมาแบบใด
พร้อมที่จะเอาต้นหอมมาปลูก ติดตามตอนต่อไปนะคะ